คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะคะ วันนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม สูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของเลขวิ่งนะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบเลขวิ่งเข้ามารับชมได้นะ อันนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนอย่างเดียวเท่านั้น ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สอบถามกันเข้ามาอยากได้ วิ่งที่เป็นแยกบนแล้วก็แยกล่างนะคะ แอดมินก็เลยลงแยกบนให้ก่อนนะเป็นเลขวิ่งบนนะคะมีอยู่2เลขด้วยกันนะคะ1สูตรสูตรนี้จะมีอยู่2เลขแต่ว่า2เลขนี้ต้องบอกกันเลยว่าอาจจะ มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบนเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างใครชอบสูตรไหนดูสูตรนั้นนะคะสูตรนี้ท่านผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามารับชมได้เอาไปตัดได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วก็สูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 นั่นเองค่ะก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรนะคะแอดมินขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันชอบสูตรไหนสูตรอะไร แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ใต้คลิปนี้ สูตรนี้ถ้าพบกันแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนค่ะ สำหรับงวดเป็นตัวอย่างนะคะมินจะยกตัวอย่างให้ตั้งแต่งวดของประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะคะสำหรับสูตรนี้นะ เขียนเลขวิ่งไว้ก่อนเลยนะ สูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งบนนะคะบนนะอันนี้เป็นบน สำหรับสูตรนี้เราจะมาเขียนเลขคงที่ก่อนนะเลขคงที่ของเราประจำสูตรนี้นะคะมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือบวก3ตัว แรก ต่อไปคือเลขบวก6บวก3และบวก6อันนี้จะเป็นเลขของสูตรนะจ๊ะท่านผู้ชม เราก็เขียนให้เหมือนกันทุกๆงวดก่อน สูตรนี้เราใช้แค่2เลขนี้เพราะว่าเราจะหาเลขวิ่งจำนวน2เลขด้วยกันเราก็เลยทำเลขคงที่มี2เลขแบบนี้นะคะบางสูตรเนี่ยก็อาจจะมีเลขเดียวได้นะเราต้องดูที่สูตรอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราหาเลขอะไรเลขดับหรือเลขเด่นกี่ตัวกี่เลขนะคะ สูตรของแอดจะเป็นบวกอย่างเดียวง่ายมากๆท่านผู้ชมสามารถจดแล้วก็เอาไปทำที่บ้านได้ สามารถไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เลยสำหรับสูตรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับสูตรของเรานะคะทีนี้เราจะมาทำในสูตรที่1กันก่อนนะสำหรับเลขวิ่งของเราเลขวิ่งบนนั่นเอง สูตรนี้นะคะให้นำ16 พฤศจิกายน 2568 เป็นตัวตั้งบนออก1 4 5 ล่าง 3 7 นะจ๊ะตามสูตรแล้วให้นำหน่วยบนบวกหน่วยล่าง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 นำผลลัพธ์ที่ได้บวก3แล้วก็บวก6เราจะได้เลขวิ่งจำนวน2เลขออกมา เร็วไปไหมเดี๋ยวมินจะบอกสูตรแล้วก็เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะให้นำหน่วยบนหน่วยบนคือ5ตัวนี้เนาะ บวก กับหน่วยล่างคือเลข7ประมาณ4รอบ แค่นี้เลยนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆนะคะง่ายมาก จดไปเลยนะคะนี่5บวก7 4ครั้ง หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง4รอบจ้ะ เราจะนำเลขที่เหมือนกันบวกกันก่อนนะท่านผู้ชม7บวกกัน4ครั้ง28บวก5ได้3 3เอาเฉพาะเลข3มาบวกกับ3คงที่3 3เป็น6สรุป ตัวแรกของเราเป็นเลข6ตัวนี้นี่ เป็นเลขวิ่งตัวที่1เอาเลขวิ่งตัวที่1มาบวกกับเลขคงที่ตัวที่2 6บวก6เป็น12จะได้1และ2เอาเฉพาะเลข2ตัวนี้นี่สำหรับเลข1ไม่เอานะคะเราจะตัดทิ้งไปสูตรเลขวิ่งบนของเรามี6และมีเลข2จะได้6 x x 6 2 x x 2ได้เลขออกมาคือ6และ2นะท่านผู้ชมนะสูตรเลขวิ่งบน ต่อไปเราก็จะมาดูผลกัน1 ธันวาคม 2568 บนออก252ล่าง22สูตรนี้สูตรเลขวิ่งบนนะจ๊ะ เลขวิ่งบนก็จะมีอยู่3เลขแอดมินลืมเขียนไปเราจะต้องมีอยู่3เลขด้วยกันก็คือ อันนี้6หลัก10 6หลักหน่วยก่อนแล้วก็6หลักร้อยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่พอแล้วนะคะ เอาไงดีเอาไงดีเอาตามนี้แหละ ได้แบบนี้นะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ให้เราดูกันเองแล้วกันเนาะทีนี้เราก็มาดูว่าตัวไหนมันเข้าบ้างนะท่านผู้ชมนะสรุปแล้วมีเลข2นะท่านผู้ชม2หลักร้อยตัวนี้ แอดมินลืมไปเป็นบนไม่ใช่ล่าง แล้วก็มีหลักหน่วยด้วยตัวนี้ตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ง่ายมากๆนะคะจริงๆเราก็โยงจากตรงนี้มาก็ได้แต่ก็อยากทำเป็นตัว x ด้วยนะคะตามนี้เลยมา1 ธันวาคม 2568 ท้ายรางวัลที่1 252 ล่าง 22 เราจับมาเป็นตัวตั้งได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้ก็เหมือนเช่นเคยเอาเลข2มาตั้งจ้ะสำหรับเลข2คือหลักหน่วยบนแล้วมาบวกกับหลักหน่วยล่าง3 4 ครั้งนะคะ4 ครั้ง หน่วยบนบวก หน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่าง4 รอบ นะจ๊ะ2บวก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 2นะจ๊ะ2บวกกัน5 รอบเลยท่านผู้ชม ได้10เอา0 0บวก3เท่ากับ3ตัวนี้ตัวแรกเลยนะจ๊ะตัวนี้คือตัวที่1ของ เลขวิ่ง บน ต่อไปนำ3บวก6ง่ายไหม3บวก6เป็น9วง9เดี๋ยวเราจะทำเลขวิ่งล่างกันด้วยนะแต่ว่ามินจะแยกเป็น อีกคลิปหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบเลขวิ่งล่างอ่ะเดี๋ยวรับชมกันได้เลย แอดมินจะ ลงให้จากถัดจาก ในสูตรนี้นะคะถัดจากคลิปนี้นะคะ ถ้าเราเอามาทำในคลิปเดียวกันนะคะคลิปเดียวกันเดี๋ยวจะงงนะคะว่าในสูตรนี้ วิ่งได้ทั้งบนล่างหรือเปล่าแต่ไม่ใช่วิ่งได้บนล่างนะก็เลยต้องแยกออกไปอีกคลิปหนึ่งให้รู้ว่าบนอย่างเดียวและล่างอย่างเดียวไปเลย นะคะ บนก็บนล่างก็ล่าง อันนี้บนอย่างเดียวนะจ๊ะทีนี้เราก็ไปดูผลกันเลยนะจ๊ะว่าเลขของเรานั้นเข้าหรือเปล่า16 ธันวาคม 2568 บน895 ล่าง52 ตามสูตรของเรานั้นสูตรเลขวิ่งบนมี3มี9ตัวไหนมาเอ่ยท่านผู้ชม สรุปจะเป็นเลข9หลัก10นี่ตัวนี้ที่มานะจ๊ะมาหลัก10บนนะสำหรับเลข9 3ตัวท้ายออก8 9 5ค่ะ ไปต่อกันที่งวดถัดไปกันเราจะมาหางวดของวันที่16ธันวาคม2568สูตรเลขวิ่งบนนะจ๊ะ ท้ายรางวัลที่1นะคะ895ล่าง52เดี๋ยวเรามาทำตามสูตรให้นำเลข5มาตั้งตามด้วยบวกกับเลขหลัก หน่วยล่าง ประมาณ4รอบ5บวก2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 เอา2 4รอบนี้มาบวกกันก่อนนะจ๊ะเท่ากับ8บวกกับเลข53เอาเฉพาะเลข3เลข1ไม่เอาเอา3ตัวเดียวบวกกับ3 3 3เป็น6ตัวนี้ตัวแรกจ้ะท่านผู้ชมสำหรับตัวแรกของเราคือเลข6ตัวนี้นะ ต่อไปเรานำ6บวก6 6บวก6 12เอาเฉพาะเลข2แค่ตัวเดียวเหมือนกันตัวที่1ไม่เอานะ สูตรเลขวิ่งบนของเรานะคะก็จะมี6หลักร้อย6หลัก10และ6หลักหน่วย ต่อไปคือเลข2ออกมาประมาณนี้นะสำหรับสูตรเลขวิ่งบนได้6และ2ต่อไปไปดูผลกันผลของงวดนี้2มกราคม69มาไหมเอ่ย706สรุปมาเลข6นะตัวนี้นะนี่ เลข6มาเลขของหลักหน่วยบนจ้ะ3ตัวท้ายออก706นะคะ ง่ายมากๆนะคะสำหรับเลขวิ่งของเราถ้าใครชื่นชอบเลขวิ่งก็ไปลองวิ่งกันดูนะคะ จับคู่กับเลขอื่นได้นะท่านผู้ชมนะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหาสูตร ตัวอย่างอีกสักงวดหนึ่ง ก่อนที่จะไปทำงวดปัจจุบันนะจ๊ะ สูตรนี้2มกราคม69บน706ล่าง16ตามสูตรให้นำหน่วยบนบวกหน่วยล่าง4ครั้ง หน่วยบนคือ6หน่วยล่างคือ6 6 6 6เอา6หน่วยบนมาตั้งก่อนตามด้วย6หน่วยล่าง4ครั้ง 6บวกกัน5รอบเป็น30เอาแต่0บวก3 0บวก3เท่ากับ3ตัวแรกของเราคือ3ต่อไปนำ3บวก6เป็น9ตัวที่2คือ9อันนี้เราก็จะมาแทนค่า เสมือน3ตัวท้ายรางวัลที่1นะจ๊ะ ก็เขียนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวแอดมินก็จะลืม บ่อย อ่ะ เราได้ออกมาแบบนี้แล้วเราก็ไปดูผลกันท่านผู้ชมว่าเลขของเราเข้าหรือเปล่า17 มกราคม 2569 บน 972 ล่าง 02 นะจ๊ะ มาไหมเอ่ย 972 สรุปนะในงวดนี้มาเลข9 9 มาหลักร้อยหลักร้อยก็ถือว่า มาหลักไหนได้หมดเลยนะ สำหรับเลขวิ่งนะอาจจะมาหลักร้อยก็ได้10ก็ได้หน่วยก็ได้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครชอบแบบตรงๆให้ดูสูตรที่เป็นร้อยอย่างเดียว นะคะ10อย่างเดียวตรงๆหลักหน่วยอย่างเดียวตรงๆมีให้แต่ว่ายังไม่ได้ลงนะคะเดี๋ยวลงให้เรื่อยๆนะจ๊ะ เอาเลขวิ่งไปก่อนจ้ะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบสูตรอะไรบอกได้เลยนะจ๊ะ ใครที่เลื่อนเข้ามาแล้วมาเจอช่องของเรานะก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันได้ แล้วก็จะมาเจอกันแบบนี้ทุกๆงวดเลยนะจ๊ะ คนที่รักสูตรก็เข้ามาดูได้เลย จดสูตรไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำของงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 สำหรับเลขวิ่งบนนะจ๊ะขยับขึ้นมาจ้ะ เราจะนำ17 มกราคม 69 นำมาเป็นตัวตั้งนะจ๊ะ3ตัวท้ายรางวัลที่1ของงวดนี้ออก972ส่วนเลข2ตัวล่างออก02ตามสูตรให้นำเลขหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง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 นำผลลัพธ์ที่ได้บวก3บวก6ทีนี้เราก็เอา2มาตั้ง ตามด้วย2ตามด้วย2ตามด้วย2และตามด้วย2 เราจะได้เลข2บวกกัน5รอบเท่ากับเลข10นะจ๊ะได้1และ0เอาเฉพาะเลข0นำ0ที่ได้บวก3 0กับ3รวมกันเป็นเลข3เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้คือตัวที่1ของเราตัวแรกคือเลขวิ่ง3ต่อไปให้นำ3ที่ได้บวกกับเลข6 3บวก6นะคะเท่ากับเลข9สรุป เลขวิ่งของเราตัวที่2คือเลข9ได้ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบก็จดได้นะจ๊ะจดเอาไปทำที่บ้านได้เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวมินจะนำเลขที่ได้นะจ๊ะ ไปทำการสรุปด้านล่าง ให้เหมือน3ตัวท้ายรางวัลที่1นะจ๊ะขยับลงมานิดนึงจ้ะ ขออนุญาตย่อส่วนนะคะ1 กุมภาพันธ์ 2569สำหรับในงวดนี้ สูตรของเราเป็นสูตรเลขวิ่งบน เลขวิ่งเราได้อยู่2เลข ตัวแรกจะเป็นเลข3เราจะมาแทนค่าเลข3เป็นหลักร้อยก่อน ต่อไปเลข3ของเราอยู่หลัก10นะคะ และเลข3ของเราไปอยู่หลักหน่วยเลย สำหรับเลข3นะคะตัว x 2ตัวนี่อันนี้คือหลักหน่วยกับหลัก10อันนี้คือหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยหลัก10นะจ๊ะ ลองเอาเลขอื่นๆมาใส่ได้ต่อไป อีกตัวหนึ่งคือเลขวิ่ง9 9หลักร้อยและหลักอื่นอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะจ๊ะ ต่อไปคือ9หลัก10ส่วนหลักร้อยหลักหน่วย ลองเอาเลขอื่นมาใส่ดูนะจ๊ะ ต่อไปเลข9ไปอยู่หลักหน่วยเลย ส่วนเลขหลัก10และเลขหลักร้อยให้ลองเอาเลขอื่นมาใส่ดู สำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งก็จะได้เลข อยู่2เลขนี้นะคะ ใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยสำหรับสูตรลองเอาไปตัด หรือว่าลองเอาไปจับคู่กับตัวอื่นๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะ สูตรของเรานะคะที่ทำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง ใครชอบสูตรไหนนะคะ ให้คอมเมนต์กันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเลขบน ไม่ว่าจะเป็นเลขล่าง หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บนล่าง เลขเด่นก็ได้ หรือจะเป็นเลขดับ เลขดับเอาไปตัดได้นะท่านผู้ชมนะ ตัดออกไปเลยนะประมาณนั้นนะคะ ใครชอบเลขดับก็เข้ามาดูเลขดับได้นะจ๊ะสำหรับในสูตรนี้เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งตัวนี้จะเป็นเลขเด่น เลขเด่นก็คือเลขที่จะต้องเก็บไว้พิจารณานะคะ เป็นตัวเน้นประมาณนั้นเนาะท่านผู้ชมนะ ก่อนจากการได้มีขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเรานะสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วย เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวัน ชอบสูตรไหนสูตรอะไรแนะนำกันเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ